แบตหมดหรือเปล่า อยู่เครื่องดับ อู้หู ดู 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 โอ้ ประคองพอครับ เข้ามากลางวันแสกๆ แล้วก็ล้มกลิ้งเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ ตรงนี้แรงมากนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ไม่มีการตัดต่อ เป็นการไลฟ์สดทางเพจขุมทรัพย์พญานาค แล้วก็อยู่ทางเพจอีสานนิวนะครับ ไลฟ์สด
ดู
ดูมือครับ
ดูมือนะคะ FC
ทำไมเป็นไรนั่น ทำไมเครื่องเสียงทำไมดับ อารัมไปเลยครับทุกคน แบตหมดหรือเปล่า อยู่เครื่องดับ อู้หู ดู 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 นั่นหน่อย กองหน่อย กองหน่อย ล้ม ล้ม อาจารย์ลินช่วยด้วย ไม่กลัวยา เอ้ย โอ้ ล้มเลย ว่าแล้วองค์ลงแน่นอน
หนูไม่รู้ว่าพี่กิตให้มาทำอะไร ไม่รู้เลย
โอ้ ไม่รู้เลย ประคององค์ครับ
ล้ม
โอ้ ล้มเลยตึ้งเลยครับ ช่วย ช่วยนั่นนะครับ ล้มเลย อะไรขึ้นครับ เอาน้ำ น้ำ เป็นอะไรนะครับ โอ้โห แรงมาก มีอะไรจะบอกลูกหลานไหม โอ้ พี่กิต
ในน้ำอยู่ไหน มันไม่มีอะ
อันนี้แม่ใช่ไหมคะ
แม่ใคร
ว่าองค์ไหนลงเนาะ
เอาน้ำไม่ก็ได้ ไม่เป็นไร น้ำ
บอกชื่อได้ไหม
โอ้
โอ้ย หรือว่าแม่ตะเคียน หรือว่า
แม่อะไร ปูหรือแม่เนาะ คุยกับลูกหลานอยากได้อะไรเนาะ
หรือว่าเจ้าที่ตรงนี้
โอ้ย โอ้ย
เป็นอะไรหรือเปล่าคะนี่
โอ้ย
เหนื่อย ชื่อ
บางเกจักเงา บางเกจัก
อันนี้បងប្រុស បងស្រីនេះ
อะไร
បងប្រុស បងឈ្មោះអុយ
การ
ឈ្មោះการ បងនៅบ้านត្រេះយូរហើយ อยู่เคลียมพอสรา โอ้
เออ มันยโม
កូនចៅសុំលេខច្បាស់ច្បាស់ว่า កូនចៅយកស្រាមកអុយភើ
ចាំមិនក្រោយបានណា
โอ้ย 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 បានថយ ក៏យកអើយទេ ងើយអើយទេ
គឺខ្ញុំអុយเอาបាន
ចាំថ្ងៃក្រោយសិន នឹងយកមកអុយเด้อ
ថ្ងៃក្រោយសិន
បងត្រេះប្រហែល
ใช้วิจารณญาณในการรับชม
យូរហើយ
อยู่ไรไม้ประตูผี
ធ្វើយ៉ាងណា
ចង់ពើស្រា បើចាំយំអុយក្រោយเด้อ
បាក់គេធ្វើបាបចុះ
<laughs>
<laughs>
พี่กิตเปิดน้ำได้ น้ำ
บ้านจองเพิกสรา
ไม่ได้ อ๋อ
ปรับใบตู้
ธูปดอกหนึ่งจุดบอกเขาหน่อยให้ เดี๋ยวบอกงวดนี้ถ้าถูกก็จะเอา
เอาเหล้ามาให้ เออ จุดธูปบอกเลย ลูกหลานไม่ได้มาลบหลู่เด้อ ให้แม่นจริงนะครับ เออ
แน่นอน โอเค เราดูจากเจ็ดมาแล้วครับ
อันนี้
เอาตัวไหนประกอบก็ได้
เป็นผีผู้ชาย
ผีผู้ชายเนาะ
ผู้ชาย
ที่เข้ามา
โดนเขาทำร้าย โดนเขาแทง
โดนเขาแทง
แกอยู่ตรงนี้นานแล้ว เขาอยากกินเหล้า เขาขอเหล้า แต่ว่าเขาให้เลขทุกงวด แต่ไม่มีใครเอาเหล้ามาให้แก
ถูกทุกงวด
จริงเลย
ไม่มีเหล้าเลย
ไม่มีเหล้า
ไม่เคยให้เอาเหล้ามาถวาย
เราก็ไม่กล้าเนาะ
เลยเนาะ
<coughs> จำได้เนาะ
คนเจ้ามาเด้ง
เอาซองเลขนู่นใต้บ้าน เลขนี่ตา เลขนี่เลย โอ้ย เซลอยไหมเมีย เมียนบ่นี่ เออ สาธุ อย่า ลูกหลานไม่ได้ลบหลู่เด้อนะครับ ล้มกลิ้งเลยนะครับ เมื่อสักครู่นี้จับกล้องไม่ทันเลยนะครับ เออ ทันมาแรงมาก
คนเจ้าบ้านหมู่ลบหลู่วันเตรเด้อ คนเจ้าหมู่สมเละสมชู มุทา คนเจ้าได้เรางวดนี้ คนเจ้าอยู่สราหมู่โอยเปอะเด้อ บองก็ไม่ อันนี้เด้อ ก็ไม่เธอโอยคนเจ้าเด้อ คนเจ้าหมู่สมเละสมเละเบอร์ บ้านหมู่ลบหลู่ติ
หมู่เริ่มอ้อยเคยมือสาธุ
สาธุ
จีด
ฟื้นแล้ว ฟื้นแล้ว
มาแรงมากนะครับ
มาแรงมากครับท่านผู้ชม หงายท้องตึงนะครับ
ต้องให้หายเหนื่อยแรงมาก เพลงก็อยู่ๆ ก็เพลงดับเลยนะครับ
จู่ๆ เพลงก็
เพลงดับแล้วล้มทิ้งเลยนะครับ
ทั้งยืนนะครับ
เพลงเปิดอยู่ดีเครื่องดับเลย
เข้ามาดูน่าจะเห็นแม่ครูล้มอย่างแรงอย่างเร็วครับ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ
ว่าตายายหิวกินเหล้า เป็นผู้ชายหิวกินเหล้า
เหมือน
แต่ว่า
เหมือนนี่ตอนที่มาตอนนั้นน่ะ ที่บอกว่าแกอยากกินเหล้า แต่ไม่ได้ ไม่ได้มาเส้น
ใช่
ที่เคยมาครั้งหนึ่งอะ ต้องย้อนดูคลิปตอนที่มาตอนนู้นอะ
ดับเฉยๆ
ที่ว่ามาซื้อ
ก็ดับเองเนาะ ไม่มีเสียงเลย
แต่ไม่รู้ว่า แต่ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่ว่าเขาอยากกินเหล้า เพราะว่าเรามีกลิ่นเหล้า
สะบัดก็แคปหน้าจอ
ครับทุกคน
ต้องย้อนไปดูคลิป
แต่เราก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าเราก็ในวัดในวา
ทันเบอร์ทันไหม
เพราะว่า มันนานแล้วมันลืม
ไม่ทัน
เอาให้แม่ครูหายเหนื่อยก่อนแล้วค่อยคุย
เอ๊ะ
รอแม่ครูหายเหนื่อยก่อนครับท่านผู้ชม
ตั้งแต่แกรำแล้วแก
เพราะว่า
เบอร์ได้
พิมพ์คำรอไว้นะครับ ว่าเป็นที่ไปจะมาเป็นยังไงบ้าง ขณะที่รำอยู่ดีเสียงที่เปิดดังดับสนิทนะครับ เสียงดับลมแรงด้วยนะเมื่อกี้นี้ลมมา อันดับแรกคือลมมาก่อนนะครับ ลมแรงแล้วก็เพลงก็ดับ
ปกติ
พอดับก็รำตัวเปล่าก็ล่มเลย
มาจะจุดธูป ไม่ได้จุดตรงนี้หรอ กำลังจะจุดแล้วมันเหมือนว่ามีอะไรก็เลยจับทั้งห้าดอกก็เลยจุด
ขออนุญาตแม่ครูหันมาทางนี้นิดนึงนะครับไหนๆก็ เกิดอะไรขึ้นนะครับ ทุกคนอยากรู้ไหมครับเกิดอะไรขึ้นกับแม่ครูเดี๋ยวเราคุยกับแม่ครู ถือโอกาสสวัสดีแม่ครูอัญญาครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
มาทางนี้ครั้งแรก
ครั้งแรก
เมื่อกี้นี้เกิดอะไรขึ้นในขณะที่รำแล้วก็ลมแรงมาเลย
มันเหมือนว่า มีอะไรมาสัมผัสตัวเราอะ บอกมันเหมือนว่ามีอะไรมาปะทะ แล้วก็ รู้เรื่องหมดแต่ว่ามัน เราน่ะบังคับตัวเองไม่ได้
ฟื้นไม่ได้เลย
ค่ะ
คิดไหมว่าเพลงอยู่ๆก็ดับไปเลย ไม่มีใครทำอะไรเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
เสียง
จู่ๆก็ดับเพลง
เพลงก็ปิด
แม่ครูก็ล้มเลย
นี่ค่ะ
อัตโนมัติเลย
ใช่
พอเพลงดับปุ๊บก็ยังรำอยู่นิดหนึ่งรำแบบไม่มีเพลง เพราะงั้นก็ ลมกลิ้งเลยลมแบบกล้องจับไม่ทันเลยนะเร็วมาก บางกล้องอาจจับทันอยู่
จับไม่ทัน
แล้วเป็นยังไงรู้สึกที่เข้ามาเมื่อสักครู่นี้จำได้ว่าใครเข้ามาไหม
เหมือนมัน เหมือนว่าเป็นผู้ชายแต่ว่ามันจำไม่ค่อยได้ แต่ความรู้สึกว่าเหมือนผู้ชายเข้ามามีเหมือนอะไรมาสัมผัสปะทะตัวเรา
อ๋อ
แต่ความรู้สึกว่าทำไมเวลาลำแล้วมันเจ็บ เจ็บ
อืม
ตัวเองเจ็บ
ตอนที่คุยที่พูดที่คุยกับ
อะไรอย่างเงี้ย
วิญญาณที่เข้าเป็นดวงวิญญาณเนาะ
ไม่เน็ตมาสัมภาษณ์เลย
ก็จะสื่อว่า
ที่คุยเป็นไงบ้างเมื่อกี้นี้
เขาเป็นผู้ชาย
อืม
ชื่อการเนาะ
เนาะ
ถูกแทงมา
ครับ
เขาเสียชีวิตตรงนี้ ก็อยู่ตรงนี้
ครับ
เขาอยู่ตรงนี้นานแล้ว แต่ว่า เขาให้เลขแม่นทุกงวด
อือฮึ
แต่เขาขอเหล้าแต่ก็คือ ขอแล้วยังไม่มีใครให้ เขาอยากกินเหล้า
เขาอยากกินเหล้าก็เลยมาเข้า
ก็เลยมาเข้าบอก
บอก เพราะเราก็ไม่รู้นะ
เขาบอกช่องอะไรเงี้ยมั้ง
ใช่
ครับบอกช่อง
ถ้าความรู้สึกถ้าพูดแบบเนี้ยความรู้สึกของตัวเองเปลี่ยนเหมือนว่า เราอะชี้ ช่องทางให้เขารู้ว่าอะไรยังไง
ครับ
น่าจะใช่
แต่เราก็มาแบบขออย่างเดียวโดยที่ไม่มีอะไรตอบแทนเขาอะไรประมาณนี้ ก็ให้รู้ว่าเออ
บางทีมาขอ
ใช่มาขอแต่ก็ไม่ได้ให้
ว่าจะให้นั่นให้นี่ แต่ไม่ได้ให้
เออ
วันพระ
น่าจะเป็นอย่างนั้น
แม่นเหลือเกินครับโชค
ครับ ครับ
ทุกงวด
แต่พามางวดนี้นี่ท่านก็ให้อีกแล้ว มามองเห็นเลย
มาก็เห็นก็เขียนอยู่ตอนนั้นอะตอนแรกว่าอันก็เห็นอันตอนแรกว่าจะเขียน032แต่มือมันไปเขียนเป็น06ก็คุยกันไม่ได้เอ้าทำไมเป็นเงี้ยเขาก็บอกเขาคงจะให้มั้งอะไรเงี้ยนะ
อืม
ก็เลยเขียนไป
ครับ
ก็สี่นี่เลขไข่
อันนี้เลขไข่
อันนี้เลขไข่นะมันก็จะเป็นเลข6กับเลข4ก็ตัวเดียวกัน
ได้ไหมอันนี้ถ่ายยัง
904
904
904
โอ้เลขจุด
ไม่ตัวเนี้ยอันนี้
อันนี้
อันนี้
อันนี้ยังเดี๋ยวให้เขา
เดี๋ยวค่อยมาถ่ายเอาก็ได้เนาะ
ครับ พิมพ์รอไว้พิมพ์รอไว้ทุกคนเลขเตเลขลง41 ตัวเดียว
เลข จะเป็น904
904
904ก็เท่ากับเลขนี่นะ064 9กับ6ตัวเดียวกัน
อืม
ตัวเดียวกัน
ต่อหางลงล่างเลยเนี่ยเลข6อ่ะต่อเป็นเลข9
ตัวเดียวกันเลยบ่
ตัวเดียวกัน
เขียนตัวใหญ่ๆชัดๆเลย
เออนั่นแหละ
อืมอ่ะโชว์อีกรอบหนึ่งครับเลข FC นะคนที่จะนะครับวันนี้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอะไรเยอะแยะเลยนะครับนี่เลยทุกคนนะครับ มางวดนี้นะครับ
สาธุเด้อสาธุ
สาธุนะครับตัวเลขนะครับ
ครับตัวเลขครับ
032 กับ 06
94
แล้วก็
0
41 นะครับ 41 เลขลง
032ครับท่านผู้ชมให้แล้วให้แล้ว
ถ้าเจอจะถ้าอัญญาณยมมาออยก็คือยมมาออยก็จะนอนหอยก็คือเลขไทยมอก็ส่งโอเคบานเด้อสาธุบำบานมอก็ฝากช่องยูทูบเบอร์ยมมาออยเด้อ
สาธุเดี๋ยววันหน้ามานะครับ มีเหล้ามาให้ท่านแน่นอนคอยเลยเขาเด้อทุกคนเด้อก็อย่างที่เห็นนะทุกคนนะครับ อย่างที่เห็นไลฟ์สดไม่มีการตัดต่อนะ อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ครับ ต้องขอบคุณ FC ที่ติดตามและเห็นจริงนะครับ ถ้าใครติดตามทางช่องนี่จะรู้เห็นชัดเลยครับ ไม้ประตูผีนะครับโพดและเฮี้ยนสุดๆเลยนะครับ เข้ามากลางวันแสกๆแล้วก็ล้มกลิ้งเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ ตรงนี้แรงมากนะครับ อย่างที่เห็นนะครับไม่มีการตัดต่อเป็นการไลฟ์สดทางเพจขุมทรัพย์พญานาค แล้วก็อยู่ทางเพจอีสานนิวนะครับไลฟ์สดให้ FC ได้เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ ในสถานที่ไม้ประตูผีนะครับ ลมแรงมาสัมผัสอย่างแรงเลยครับ ลมแรงมาแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นคือเครื่องเสียงที่กำลังรำอยู่ดับเลยอยู่เฉยก็ดับนะครับ พอดับปุ๊บแล้วก็ แม่ครูอัญญาก็ยังรำอยู่นิดนึงนะเพราะฉะนั้นก็ล้มกลิ้งเลยครับ กล้องก็จับแทบจะไม่ทันนะครับ ท่านบอกว่าอยู่นี่มานานแล้วให้เลขแม่นทุกงวดแต่ว่า ไม่มีใครนะครับ ไม่มีใครมาเลี้ยวแลมาดูแลนะครับ ก็คือ อยากกินเหล้านะครับ ทุกคนก็เรื่องปกตินะครับคนสมัยก่อนก็อาจจะ เสียชีวิตนานแล้วก็อยากกินเหล้าเนาะ ก็เป็นเรื่องปกตินะจงใช้วิจารณญาณในการรับชมเดี๋ยว งวดหน้าเดี๋ยวถ้า เขาก็จะมาเข้าไม่เข้าก็ต้องมานะครับจะซื้อเหล้ามาให้อยู่นะครับ ทุกคนนะครับทางแอดได้ใครถูกกับไม้ประตูผี19910660ตัวเดียวนะครับ ก็ใครถูกก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบ้างเด้อนะ FC นะครับ เซ็นไหว้ให้เขานิดหนึ่งก็ได้นะครับ เพื่อเป็นต่อบุญต่อสะพานบุญก็เรียกว่าต่อให้ถูกเลข ถูกเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตให้
จะเรียกตอนทางนี้
เดี๋ยวให้ไปดูไม้ประตูผีรอบหนึ่งนะคนบอกว่าไม้ประตูผีคือยังไงนี่ครับทุกคน นี่เด้อไม้ประตูผี ไม้ประตูผีคือต้นคูณกับต้นว่าอยู่เดียวกันแล้วก็จะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็เป็นช่องประตูนะครับ เขาเรียกว่าไม้ประตูผีนี่เด้อนะครับ ใครไม่สาธุคลิปนี้นะครับเสียดายนะครับ ต้องสาธุด้วยนะครับ กดสาธุ ขอให้เฮงๆปังๆนะครับ สาธุสาธุดีเด้อเอสขออนุญาต ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับลำลากันไปสำหรับตัวเลขเราไปดูทางคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปดูทางคลิปอาจจะลงคลิปให้ FC ได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งครับ นะครับ แล้วก็ลำลากันไปนะครับ สำหรับทีมงานเราก็ ถ่ายทำในครั้งนี้เพื่อ FC ได้ชมสดๆทางเพจ นะ YouTube แล้วติดตามกันนะครับลำลากันไปกับสำหรับไม้ประตูผีได้แล้วนะครับก็ถือว่าโค้งสุดท้ายกันแล้วกันนะครับ FC นะครับเพราะว่ามายากลำบากมากนะครับ ทางมาลำบากจริง ๆ นะครับถือว่าโค้งสุดท้ายกันแล้วกันสำหรับ FC นะครับไม้ประตูผีเลขลุงก็ได้แล้วนะครับ เลขลุงที่ทุกคนรอคอยวันนี้ตัวเดียว 41 ตัวเดียวนะครับ 14 ตัวเดียวเลขลุง 91 งวดนี้ได้